เอาเสิร์ฟมาเจ้าเสกสรรเปิดเจ้าหนึ่งยกเข้าไปว่าไงเจ้าเสกมงไปโดนเกี่ยวเจ้าโน่แล้วครับเอายกเข้ามาเจ้านี่ว่าไงมงเรียบร้อยดี เจ้าเตี้ยกำลังจะเสิร์ฟนะครับเตี้ยพุทธบูชาเอาเสิร์ฟมาเสกสรรเปิดเอาเปิดเองเล่นเองนะครับอยู่ที่ว่ามงไปทางไหนมงหน้าเน็ตนะครับ นะครับเสิร์ฟไปเจ้านิกเปิดหัว โดยกขึ้นมาเจ้านิกว่าไงมงมาโดนเกี่ยวโอ้โหเจ้าต้าร้องโอ้โหนะครับ เจ้าเตี้ยเสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งเปิดหัว ยกเข้าไปเจ้าเสกว่าไงมงไปหยอดหน้าเน็ตเอาแล้วครับเปิดเจ้านิกว่าไงแต้มไม่แต้มเอายังไม่แต้มนะครับเอามงไปทางไหนเรียบร้อยดีเสกสรรเสิร์ฟไปเจ้าโดเปิดเจ้าโดยกขึ้นมาเจ้านิกว่าไงมงมาเรียบร้อยดีนะครับมงแบบเนี้ยเอาเสิร์ฟมาเจ้าต้าเปิด หนึ่งยกเข้าไปเจ้าเสกมงเข้าไปเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วครับเจ้านิกว่าไงแต้มไม่แต้มเอาแต้มแล้วครับ เอาเสิร์ฟมา5-5นะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าโดเปิดเจ้าโดยกขึ้นมาเอาเจ้านิกว่าไงยกล้นนะครับเจ้าหนึ่งยกเข้าไปเจ้าเสกว่าไงมงไปเรียบร้อยดีนะครับมงแบบ6-5นะครับ เสกสรรเสิร์ฟไปเอามงเอา5-6เอาเจ้าเตี้ยเสิร์ฟมาเสกสรรเปิดเจ้าหนึ่งยกขึ้นไปเอาว่าไงมงไปเอายังไม่เสียนะครับ เจ้าหนึ่งเปิดใหม่เจ้าหนึ่งยกเข้าไปเจ้าเสกสรรว่าไงเอา มงไม่ถูกนะครับโอ้ เสิร์ฟไปเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าเสกว่าไงม งฝังหน้าเน็ตเลยออกมาเจ้าโดเปิดเจ้าโดยกขึ้นไปเจ้านี่ว่าไงมงไปข้างหลังนะครับเอาเด้อโดนเกี่ยวเจ้าต้าเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเอายกล้น เรียกนะครับ เอาเปิด ยกเจ้านี่ว่าไงมงไปโดน เอาเลยครับ เปิดไปเจ้าเสกเปิดเจ้าหนึ่งยกเข้ามาว่าไงมงมาโดนหัวเจ้าโดแต้มไม่แต้มอยู่ที่เจ้านี่นะครับมงไปข้างหลังเอาเจ้าหนึ่งเปิดหัวยกเข้ามาใหม่เจ้าเสกเอายกล้นนะครับเจ้านิกต้องเล่นเองมงเรียบร้อยดีเอาแล้ว7-9นะครับ เตี้ยเสือไปเจ้าเสกเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้ามาว่าไงมงเรียบร้อยดี เสกสรรเสิร์ฟมาโดเปิดเอายกเข้าไปเจ้านิกว่าไงมงเรียบเอา 10-7นะครับเอาเสิร์ฟมาเปิด ยกเข้าไปเจ้านี่ว่าไงมงเรียบร้อยเหมือนกัน เสิร์ฟไปเจ้าเสกเปิดหัว เจ้าหนึ่งยกขึ้นมามงมาทางไหนเอามงมาหาเจ้านิก ทักทายคุณอรุณนะครับ เสิร์ฟมาเจ้านิกเปิด โดยกเข้าไปเจ้านิกว่าไงมงเรียบร้อยดีนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้ามา ยกล้นนะครับเอาเจ้านิก ต้องลองเล่นนะครับเอกมงไม่ถูกนะครับ เอาละครับเจ้าโดเปิดเข้าไปเอายกล้นด้วย เจ้าเสกสรรมงมาทางไหนเอาเรียบร้อยดีนะครับแบบเนี้ย เจ้านิกเปิดหัวเจ้าโดยกขึ้นไปเจ้านิกว่าไงมงไปหาโดนตัวเจ้า เอาเปิดเข้าไปเจ้าต้าเปิดเจ้าหนึ่งยกเข้ามา เสกมงแบบนี้ก็หายสิครับ11-7นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเจ้าโดยกเข้าไปเจ้านิกว่าไงมงไปเรียบร้อยเหมือนกันเอาตัดยอดไว้เสกสรรเปิดเองมงมาเอาแล้วครับ เอาครับมงไปเรียบร้อยดี ได้ไปอีกหนึ่งแต้ม8-11นะครับเอาเสิร์ฟไปเสกสรรเปิด เจ้าหนึ่งยกเข้ามามงมาโดนเกี่ยวเจ้านิกเล่นเองนะครับอยู่ที่มงไปทางไหนเอามงลงดีนะครับใส่เส้นนะครับ9-11นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาว่าไงเจ้าเสกเอามงดีนะครับ เสกสรรเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกเข้าไปเจ้านิกว่าไงมงเข้าไปเอา สองแต้มทันสองแต้มเกมนะครับเอาเสิร์ฟไปเสกเปิดหัว หนึ่งยกเข้ามา มงมา ออกนะครับ เจ้าโดเสิร์ฟไป นะครับเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าเสกว่าไงมงโดนเกี่ยว เอาแล้วครับ โดเปิดเจ้าโดยกเข้าไปเจ้านิกว่าไงมงไปเรียบร้อยดี10-11นะครับแต้มยังไม่ขยับนะครับ เอาเสือไปเสกเปิดเจ้าหนึ่งยกเข้ามา มงเอาโดนเกี่ยว เอาแล้วครับอยู่ที่เจ้านิกไปทางไหนมงไปหาเจ้าเสกก่อนเจ้าหนึ่งยกไปใหม่เจ้าเสกมงมาเรียบร้อยดี เอาเสกสรรจะเสิร์ฟไปทางไหนเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เล่นเองนะครับเจ้านิกมงเข้าไปโดนเกี่ยวเจ้าเสกสรรเอาเจ้าหนึ่งยกเข้ามา มงมาโดนเกี่ยวเจ้าโดยกเข้าไปมงไปเรียบร้อย เอาแล้ว10-11นะครับ โดเสิร์ฟไปเจ้าเสกสรรเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้ามา มงเอาโดนเกี่ยวเจ้าโดเอาแล้วครับอยู่ที่ว่าเจ้านิกมงไปเอาโดนเกี่ยวเจ้าต้า เอาแล้วครับมงเอาโดนเกี่ยวรอบหนึ่งเอายกเข้าไปเจ้านิกว่าไงมงเอาแล้วมีเสียงเฮเข้ามาแล้วครับเป็นแต้มเท่า11-11นะครับ อยู่ที่ว่าเจ้าโดจะเสิร์ฟไปทางไหนนี่ครับเจ้าโดกำลังจะเสิร์ฟแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเอายกล้นเอาโอ้โห ยกล้นนะครับเจ้าเสกก็มงไม่ถูก11-11เอาเสิร์ฟมาเจ้าโดเปิดเจ้าโดยกเข้าไปใหม่เจ้านิกว่าไงมงเอาเรียบร้อยดีเอาเสิร์ฟไปเจ้าต้าเปิดเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าเสกมงเอาโดนเกี่ยวเจ้าโดเอาแล้วครับอยู่ที่เจ้านิกไปทางไหนมงเข้าไปหาเจ้าหนึ่งเอาโดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งยกเข้ามาใหม่เจ้าเสกมงเรียบร้อยดี โอ้โหเสิร์ฟมานะเอาเสิร์ฟมาเจ้าโดเปิด เจ้าโดยกเข้าไปเจ้านิกว่าไงมงเข้าไปเอาโดนเกี่ยวเอาวิ่งเข้าไปข้างหลังเอายังยกเข้ามาได้อยู่ เอาโดนเกี่ยวเจ้าโด ยกเข้าไปใหม่มงเอาโดนเกี่ยวยกเอา เข้ามาก่อนเอาเจ้าโดเปิดเจ้าโดยกเจ้านิกมงเรียบร้อยดี โอ้โห มันอะไรขนาดนี้11-11นะครับจะขึ้นแท่นไม่ขึ้นแท่นเจ้าต้าเปิดเอาเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าเสกมงมาโดนเกี่ยวโอ้โหเจ้าโดเกี่ยวไม่ติดนะครับ อาจจะเจ้าเสกเสิร์ฟมาทางไหนเอาเสิร์ฟมาหาเจ้าโดเปิด เจ้าโดยกเข้าไปเจ้านิกว่าไงมงเอามงดีนะครับโอ้โห11-11นะครับเจ้าโดจะเสิร์ฟไปทางไหน เอาเสิร์ฟโยงไปข้างหลังเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเอายกห่างเจ้าเสกมงโดนเกี่ยวเจ้าโดมงเข้าไปเอาโดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งเรียบร้อยเอาแล้วขึ้นด้านไปแล้ว12-11อยู่ที่จะเกมไม่เกมเอาเสิร์ฟโยงไปข้างหลังเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเอายกล้นนะครับเอาแล้วอยู่ที่เจ้านิกมงเข้าไปเรียบร้อย เกมไปแล้วครับ12-11นะครับ ทีมงานพุทธบูชานะครับ สามารถพลิกเฉือนกลับมาชนะได้ที่13-11